ขนาดท้องอย่างแซ่บซูมภาพ 7 ว่าที่คุณแม่สวยเป๊ะ พร้อมเผยโฉมทายาทคนบันเทิงรับปีระกา ในปี 2559 นั้น ก็มีเหล่าคุณแม่คุณพ่อดาราหลายท่าน ที่มีเบบีตัวน้อยมาเป็นโซ่ทองคล้องใจเติมเต็มครอบครัวกัน ไม่เพียงแค่นั้น ก็ยังมีว่าที่คุณแม่อีกหลายคน ที่ออกมาประกาศว่ากำลังตั้งครรภ์ทั้งสาวๆที่เพิ่งแต่งงาน บางรายก็แต่งงานกันมาสักพัก หรือคุณแม่ที่มีลูกมาหลายคนแล้วก็มี ซึ่งนับว่าเป็นข่าวดีในวงการบันเทิง ที่จะมีทายาทออกมาฉายแววในวงการกันต่อไป งานนี้ทาง Thai News ก็เลยขอทำการรวบรวมดาราสาวว่าที่คุณแม่ ที่ถึงจะท้องใหญ่ขึ้นขนาดไหน ก็ยังคงความสวยเป๊ะเอาไว้ได้เป็นอย่างดี แถมยังมีออร่ามากขึ้นอีกต่างหาก ส่วนจะมีดาราสาวคนไหนบ้าง มาลองเช็คกันดูเลยค่ะ เริ่มกันที่ดาราสาวเจนสุดาปานโต หนึ่งในสมาชิกแก๊งนางฟ้า ที่หลังจากที่เธอได้แต่งงานกับไฮโซหนุ่มพอล ก็ออกมาประกาศว่าตั้งครรภ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตอนนี้เธอก็เข้าสู่เดือนที่ 8 แล้ว ใกล้จะได้เห็นหน้าตาหลานคนล่าสุดของแก๊งสาวสวยแห่งวงการบันเทิงกัน ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าไม่ใช่แค่ความสวยของเธอที่ยังคงเป๊ะเท่านั้น เพราะว่าสาวๆหลายคนต่างอิจฉาที่สามีดูแลดีมากๆ ทั้งทริปต่างประเทศหรือการใช้ชีวิตประจำวันก็ตาม มาต่อกันที่คุณแม่ยังสวยอย่างสาวฮารุ ภรรยาของหนุ่มกายรัชชานนท์ เพราะหลังจากที่มีน้องคิรินกับน้องไนร่า ล่าสุดเธอก็ได้เผยข่าวดีว่ากำลังตั้งท้องลูกคนที่ 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งในตอนนี้เธอก็ตั้งครรภ์ได้ 8 เดือนแล้วเช่นกัน แต่ก็ยังคงสตรอง ควงสามีแล้วก็ลูกๆไปเที่ยวทะเลกันอย่างแฮปปี้ ก่อนที่จะเตรียมต้อนรับสมาชิกคนใหม่ สาวสวยขวัญใจหนุ่มๆสายแว้นอย่างสาวแพทณปภา ที่หลังจากที่ได้ออกมายอมรับว่ากำลังตั้งครรภ์กับแฟนหนุ่มเบนซ์เรซซิ่ง เธอและแฟนหนุ่มก็ได้ควงคู่กันจัดงานแต่งงานอย่างหวานชื่นไปเมื่อไม่นานมานี้ อีกทั้งก็ยังมีเวลาว่างพากันบินตรงไปสวีทกันถึงประเทศเกาหลีใต้ โดยล่าสุดสาวแพทก็ตั้งครรภ์เข้าสู่เดือนที่ 7 แล้ว ซึ่งเธอตั้งใจเอาไว้ว่าจะคลอดในเดือนกุมภาพันธ์ และตั้งชื่อลูกว่าน้องเรซซิ่ง ถัดมากันที่สาวสวยหุ่นดี น้ำฝนกุลณัฐที่ควงหนุ่มต่างชาติอย่างจอแดน วิวาไปเมื่อปีที่แล้ว ล่าสุดเธอเองก็ได้ออกมาประกาศข่าวดีผ่านทางโซเชียลมีเดียว่ากำลังตั้งครรภ์ได้ 4 เดือนแล้ว ทำเอาแฟนๆนั้นฮือฮามากๆ เพราะว่ารอลุ้นกันมาตั้งนานแล้ว ซึ่งสาวน้ำฝนเองก็แอบบอกว่าเธอนั้นแพ้ท้องหนักเหมือนกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าจะแฮปปี้ไม่เบากับลูกคนแรกนี้ มาถึงคิวของสาวนุกสุธิดา ถึงแม้ว่าจะอายุเพิ่มขึ้น แต่ว่าความสวยความ strong ของเธอนั้นไม่เคยเปลี่ยน เพราะหลังจากที่เธอได้แต่งงานกับหนุ่มรุ่นน้องอย่างชาวมาเลเซีย มูฮัมหมัดฮากิมบินอาซาฮา ล่าสุดเธอก็ได้ออกมาเผยว่ากำลังตั้งครรภ์ลูกคนที่ 3 แล้ว โดยในปัจจุบันเธอก็เข้าสู่เดือนที่ 5 แล้ว แน่นอนค่ะว่าเป็นคุณแม่ที่ยังฟิตและ firm สุดๆอีกคนเลยก็ว่าได้ ไม่พูดถึงสาวคนนี้คงไม่ได้สำหรับสาววิกกี้สุนิสาที่หลายคนลุ้นหนักมาก เพราะว่าหลังจากที่คู่ของมิกเบนซ์ที่มีลูกแซงหน้ากันไป ก็มาถึงข่าวดีของเธอกับสามีอย่างหนุ่มชายชาตโยดม โดยตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนที่ 6 แล้ว แน่นอนว่าเป็นอีกคู่ที่ดูแลกันอย่างดี เพราะเมื่อไม่นานมานี้ก็เพิ่งจะควงกันไปเที่ยวทะเลสุดหวาน อวดหุ่นสุดเป๊ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นว่าที่คุณแม่แล้วก็ตาม ปิดท้ายกันด้วยนักร้องสาวเดบบี้บาซู ว่าที่คุณแม่ยังแซบที่เธอได้ออกมายอมรับว่าตั้งครรภ์ทำให้เลื่อน plan แต่งงานออกไปก่อน ซึ่งตอนนี้เธอก็ได้ตั้งครรภ์ได้ 6 เดือนแล้ว และก็วาง plan ว่าจะคลอดในวันที่ 27 มีนาคมปีหน้านี้ค่ะ